อะไรก็มีโทรศัพท์ใช้แล้วบ่เจ้า
บ่
ยังบ่มีอยู่
แม่น
โอ้เอาเงินให้ก็ช่องสิเหลือได้ไปซื้อแนวกินแนวอื่นอยู่ซะเนาะ มีของที่ว่าแบบ มักเป็นพิเศษอยู่บ่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโอนป้าโทหะบอลนต้นเตดมาและบัดนี้ โอ้หัวมันมีแต่หัวใหญ่ๆนี่เนาะ โอ้ยสบายดีน้องละ
สบายดี
โท ได้มา กลนมันบ่นี่ อันนี้แบบว่า ตัวนี้นี่สามารถมุกได้ติตัวนี้ หรือว่าบ่แม่นมันมุกบ่
มันมุก
โอ้เพราะว่าบ่าวต้าเว้านะเพิ่นเว้าถ้าว่ากาบมันสีแดงบ่หรือว่าสีแหล่บ่เนาะ
สีแดง
โอ้ถ้าว่าสีแดงนี่มุกได้เนาะแม่นบ่ เจ้า ตัวบ่าวเบื่อนี่เช็ดโลด <laughs> สบายดีป้าลุงเพิ่นก่อนไหม
สวัสดี
โอ้สบายดีก่อนบักละ
สวัสดี
พากันเห็นกระดูกหยังละบาดนี่
กระดูกแว่
กระดูกแบะมายังเอาเงินให้บ่าวป๊าโธ่เอาเก็บไว้โลดเก็บไว้โลดขอบใจขอบใจ ไผเอาเงินให้ไผเอาเงินให้
เขาเก็บเงินในชุม
เก็บเงินในชุบโอ้ยเงินก็เงินแม่เจ้าของหั้นแหล้วจะเว้าฉัน <laughs> คือ อย่างหนึ่งกับ ถุงหนึ่งนี่บัดพักแห้งนี้ สิได้บ่2 โลเนาะ
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้โอ้เนาะเบิ่ง ไม่ลองเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือเว้าแหละเนาะซื้อในพักมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังในหมักแตง ตัวนี้นี่มุกได้เนาะ ใช้จุไผอยู่บ่ ยังอยู่ ยังใบจุเพิ่นว่า <laughs> กะถ้าว่าเป็นมันต้นนะกินได้อยู่อันนี้ก็กินได้พี่น้องแต่ว่ากินหลายมันอยากเสียบท้องเพิ่นว่าเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะพี่น้องเนาะจังไรล่ะบัดนี้คือมาเห็นนะกระดูกลำหลังนั่งลงนั่งลงนั่งลงงามๆไผบอกว่าพังควมนี่เอาวางโลดมื้อนี้ จื้อแล้วบ่บัดนี้ชื่ออันบ่าวนะจื้อแล้วบ่
ดู
จื้อแล้ว
ดู
ชื่อจังไดเอ้า
วตะ
เจ้าดิโอ้ชื่อต้าเพิ่นว่า เอาทวนอันชื่อเจ้าของใหม่อยู่เจ้าชื่อนั่นได
ชื่อผล
ชื่อผลเจ้าเด้
ชื่อผล
แม่นชื่อผลคือเอื้อยแท้ชื่อจังได
ชื่อลิน
ชื่อลินโอ้ผลลิน โอ้ ผลลิน ลินกระแดดบัดนี้แดดบ่ผู้น้อยนะ บ่จะเจืออันน้องเจ้าผู้น้อยนะชื่อจังได
ชื่อแดด
ชื่อแดดอลี
โดย
<laughs> เนาะ หลานผู้น้อยเนี่ยตั้งชื่อได้จ้ะนะ
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้อยู่ น้องพี่น้องเนาะหากลังได้จักเดือนก็
ได้เดือนหนึง
หากได้เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็น ย่างแบ่เพิ่น <laughs> เป็นจังได๋เอาแบ่มาได้ใช้
มาครบ
มาครบ มาครบแบ่จุเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังจักโตบัดนี้
3 ตัว
ยัง3โต
ด้วย
แล้วบ่ไปเลี้ยงมัน จักว่านอนอยู่เถียงบ่จัก หื
มันหาไปตามเพียงว่าแล้วมันกะ มาครบต้องมาใคร
โอ้มาครบ เจ้าบ่ได้ไปหาบ่หอยเดือฮะ
ต้องมาใคร
ฮะ
ต้องมาใคร
บ่ได้หาคือบ่ไปหานาไก่โคกไก่ปลาอยู่ ไปหาหอยเดือเด้อบัดเด้อบ่าวสิซื้อเด้อ เด้อไปบ่ <laughs> หาหอยเดือบ่ได้คือน้องเพิ่นกับ ไปหาบมันลัดหาบมันนำแม่พี่น้องแม่กับพ่อนี่ ผู้ไปควัด
แม่น
ก็ คือเว้าแหละเนาะพี่น้อง
ประตู ประตูไปทางป่า
คนนั้นใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังหลายเติบบ่ อ๋ออ
มันบ่เป็นหัว
ยู่พังพุ่นแม่นบ่
แม่น
โอ้ คือ นาชุมเจ้านี่ฮอดหัวหันแม่นบ่
แม่น
แล้วก็ทางนี้ก็ชุดบ่อนใดพวกยอนั่นบ่
แม่น
โอ้อันเด้อเนาะพี่น้อง
เนี่ยต้นจิกนี่น่ะ
ฮะ
ต้นจิกนี่
ใช่
ต้นจิกนี่
อันนี้
แม่น
โอ้บ่อต้าชี้ไก่โพดพี่น้องนี่ นาเพิ่นน่ะต้นจิกตัวนี้ แล้วก็ชัดลงไปใส่ต้นเหลืองนั่นบ่ต้นไข่บ่
แม่น แม่น
หรือว่าเสี่ยวอันลงต้นคันใหญ่นี้ หรือว่าต้นไข่พูด
ต้นไข่พี่กับขาละคู่พูด
โอ้ พี่น้อง7คน 7คนเนาะพี่น้องสิได้ผู้ละ เครื่องให้พี่น้องแต่ว่ามันยาวซื่อๆเนาะ
แม่น
ได้เปรียบลวงยาวพี่น้องเลย มื้อนี้ มีผู้ใดแน่แล้วเขามาหามื้อนี้
มีเบาเหยียด
เอามีแต่เบาเวียด
แม่น
เข้ามากันกับเบาต้าเนาะพี่น้องแสดงว่ายังบ่ได้มีผู้ใด ก็ เอาเก็บไว้เห็นเนาะเงินนี่ เงินหายากได้อย่าไปถิ่มไปข่วงได้ ใส่ถุงไว้ดีๆ <sighs> เนาะก็ คือว่าคือมื้อแต่เก่านี่คนมาหาหลายบ่ หรือว่าบ่ค่อยมีบ่
มี
อ๋อมีอยู่เนาะอ๋อ ส่วนหลายนี่ก็ คือว่าแหละ บ่ต้าได้ยินเพิ่นเว้า ว่าค่าดอง50ล้านเจ้านี่ ยังบ่ได้เว้าบ่
แม่น
โอ้เว้าแต่น้องผู้ละ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอายแล้วบัดนี้ พี่น้องเนาะเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วหรือว่าเรื่องคู่เรื่องคองน่ะ เอาไว้สะก่อนเนาะ หา ตั้งตนตั้งโตสะก่อนพี่น้องเอ้ย หรือว่าอยากมีล่ะบ่
บ่
เนาะ
มีแต่
เฝ้าไปสิใด
สาวผู้
มีแต่ชาวผู้ <laughs> หลานก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละ มีแต่ว่าสวนผักสวนมักแตงนี่เฮ็ดก็เฮ็ดเต็มที่ได้เด้อ
โดย
บ่แม่นสิว่าเฮ็ด พอ แล้วฮีดเฮ็ดพอไปแบะบะไปซื้อบ่ได้เด้ อ้ายเข้ามาจอบเข้ามาอัปเดตเบิ่งเรื่อยอยู่ได้นี่เนาะ มาบัดใดก็เห็นแต่คุมมาบัดใดก็เห็นแต่คุมโอ้ยแล้วเท่านั้นแล้ว ข้าวไหม้ข้าวหยังก็สีไปกินแล้วบ่
สีแล้ว
ยังอยู่
พี่น้องยังอยู่ตัวเจ้านี่แต่หึงเลย
นี่ไง
ใช้ <laughs> โอ้ยสิฮู้บ่ชังน้ำหมู่อยู่บ่ ฮะฮู้อยู่บ่นี่ฮะ ยันบ่ฮู้ดอก <laughs> คือรถไถชื่อได้จักปีแล้วนี่
เขาวิระ
2 ปี
กลัว
กลัวฮู้ไปเบิดเพิ่นนี่เนาะโอ้ย แต่ว่าโค้ง
ได้เป็น 10 ปีแล้ว
นี่โค้งเก่าเนาะ
แม่น
โค้งนี่คือสิโดนน่ะเลยแต่ว่าจักนี่ยังใหม่อยู่ จักยังใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย อาศัยอ้ายผู้อันชื่อรุ่นนั่นบ่
แม่น
โอ้เป็นคนไทยเพิ่นก็บ่ทันได้มีเมียติ
แม่น
อ๋อบ่ทันได้มีเมียพี่น้องเอ้ย คือเรื่องเฮือนนี่ บ่าวต้าบ่ได้เห็นแต่ดนแล้ว ก็เฮือนหลังเก่าหั่นบ่
แม่น
เพราะว่าจังใดคือถามเบิ่งทุกคนพี่น้องเอ้ยว่าสิเว้าคือกันบ่สินะ ยังเฮือนหลังเก่าหั่น
แม่น
หลังคุ้มหลังคามันก็ชอดกับหัวอยู่บ่
หัวอยู่
เพราะว่าบ่าวต้าน่ะเห็นแต่โดนแล้วสินะ แต่ว่ามีแต่ผู้อันล่าหั่นเข้าไปเนาะ
แม่น
เจ้าได้กระเที่ยวเข้าไปนอนบ้านอยู่บ่
เข้าไปเมื่ออยู่
เข้าไปมือหนึ่ง
เที่ยวไปเที่ยวเมื่ออยู่
เข้าไปมือหนึ่ง
แต่ว่าพ่อกับแม่นี่แม่นออกมาอยู่นานี่10 ปีแล้ว
แม่น
โอ้นอนเลี้ยงแบ้เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เป็ดไก่มีอยู่บ่เว้าชื่อจัก
มีก็บ่หลาย
อ๋อ ปูนมาแล้วเนาะโอ้สบายดี พี่มาพี่เนาะ กินข้าวแล้วบ่กลมันนี่ ยัง
ไปกวนวันนะกินแล้วจึงไป
โดย ปลาในหนองนี่ปล่อยจักถงถ้าปีนี้
จิตถุง
7 ถง
พอดีอายอยู่ไม่ตู้นะ
อืม
อ้วกหนักอ้วกหลัง
<laughs> เมตู้ได้นั่งงามๆเจ้าก็ พวมจังใดพวมเฮียนเว้าพี่น้อง พวมดื้อซำนี้เนาะคือกันกับหลานตุนช่วงบอกให้เพิ่นเต้นเพิ่นพ้อนแหละ
อะไร
กล้าพ้อนให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ หืบ่กล้าครับ
บ่กล้าโพด
นับได้ฮอด10แล้ว
ยัง
ยังอยู่โอ้เฮียนนับให้ฮอด10เด้อ คือว่าลงห้องปัวเกียมแหละ ใช้ชาอันบัดถ้าพ่อเพิ่นเด้เพิ่นยังอยู่พุ่นบ่
เออเราไปพูดเราไป ป่าอ้อยพูดเราไปทางป่าอ้อย
อ๋อ
เราไปเจาะบึง วังขาทางป่า
คือเว้านี่ก็แบบคือตกแรงมาจังซี่ก็เพิ่นนี่ไปเผาป่าอ้อยบ่นั่นนะ
เราไปบึงป่ามันแล้วทาง
อ๋อป่า
เราสิทางมันสวนมัน
โอ้เฮ็ดสวนมันต่อ
นี่
อ๋อนี่แหละ เฮาฮู้ว่าเฮาบ่มีแล้วแฮ่งดิ้นรนแฮ่งหาได้เด้อ
นี่
บ่แม่นสิว่า นั่งๆนอนๆอยู่บ่ไหวเด้เนาะ
นี่
ก็คือเว้าแหละ คือน้ำนี่ก็มันก็หนองใหญ่อยู่สินะ
มีอยู่น้ำบ่บกบ่ได้บกจักเทื่อดอกน้ำ
น้ำมันหนองใหญ่อยู่กระปุกมักแตงมันหยังมื้อนี้ซื้อในผักมาเดี๋ยวมื้อหน้าขุดขุมมันหยังมันแล้วสิซื้อในแตงมาให้
เพิ่นว่าสิเฮ็ดหัวสิเอาเพยิงอ้อมบ่
เฮ็ดหัวน้ำมันจังอันนี้บางทีเฮาเผาอยู่มันก็ อาจสิบ่ทันก็มีได้น้อยๆไก่เข้าไปชะไปหยังว่าโอ้ยพอได้ซำนั้น เฮาสิเฮ็ดหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปใส่
ไกลแล้วสิจะ
เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดไปปอกๆแป๊กๆนี่แหละยามมันแดดมันหยังบ่แห้งก็เฮ็ดไป เพราะว่าบ่ได้ไปรับจ้างรับบายใช่เด้
บ่ได้ไปไส
เบิ่นหันกับผักมัน
อยู่ในนา อยู่แต่ในนา
ผักมันก้นมันพี่น้อง คือก่อไม้เพื่อบ้านก่อไม้จังไผนี่แม่นบ่มีเนาะเจ้าเนาะ
มี
แต่ก็ชำตัดก็แม่นตัดอยู่ภาคดอนทั้งนั้นบ่หัวนะ
แม่นตัดผู้แล้ว
อ๋อตัดมาอยู่มารถไถนี่เด้มีแล้วก็ไปแก้เอา คืออันผู้อยู่ไทยน่ะยังจะคนผู้อยู่ไทยลูกเจ้าน่ะ
บ่มี
บ่มีโอ้คือว่ามารวมตัวเบิดแล้ว
เมื่อหมดแล้ว แม่นมาหมดแล้ว
ครบอยู่นี่7คนเลย
แม่น
โอ
บ่มีหยัง้
โธ่พี่น้องเอ้ย
เอานั่งนั่งนั่ง
<laughs>
นั่งนั่งมือถึงไอ้ตา
ครบ7 คนเลย 7คน8คน 9คนทั้งหลาน
มือถึงไอ้ตา แม่น
โอ้10ทั้งผู้น้อยนั่น อ้าโธ่
10 คนเลย
10คนพี่น้อง
แม่น10 ทั้งลูกทั้งหลาน
ปาน ปานนั้นสิให้กุ้มเถียงเพิ่นนอนในเถียงแท้ๆจักคนจ้ะ
นอนในเถียง3คน
แล้วก็อยู่กระตูพร้อม
เดี๋ยวตู่กระตู่ก็
ผู้น้อยแล้วก็แม่เพิ่นหั่น
น้อยนี่ แม่เพิ่น
แล้วก็สองสาวเพิ่นนี่บางเทื่อก็เข้า
สองสาวเมื่อนอนเฮือน
เฮือนนำ
แม่น
แต่ว่าอยู่เฮือนนะน้ำสางก็บ่มี
บ่
ห้องน้ำก็บ่มีก็เลยแบบตอนเว้นนี่ออกมาพี่
บ่มี แม่น
เมื่อนอนพอเป็นเฮือนบ่ห้าง
แม่น
แต่ว่าคือชุมเจ้านี่ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาประจำนี่แม่น10ปีซั่นบ่ชุมเจ้าว่า
10 ปีนี่
10ปีนี่พี่น้องเอ้ยก็ว่าแล้วก็รุ่นราวคราวเดียวกับเขาถ้าพ่อถ้าแม่พุ่นจักเนาะ พ่อแม่บ่าวต้าเขามา
10 แม่นแล้ว10ปีพุ่นแล้วนี่
นอนนี่ก็
ออกมานอนนะ
ปะเฮือนนี่ก็โดนเลยได้
บ่ได้ปะเฮือนเลยนี่แต่เที่ยวมื้อนอนเอาดึงน้อยนี่ลังเทื่อก็เมื่อลังเทื่อก็บ่ได้เมื่อ
โดย คือรถไถนี่มูลมั่งกับลูกเบิดกูคนบ่นี่
อันนี้
โดยหรือว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งชื่อเป็นวิเศษต่างหากบ่ หรือว่าแบบเงินหาน้ำกัน
บ่อัน เงินอัน หาน้ำกันหมดหมู่
โอ้ถือว่าเป็นรถมูล
แม่น
รถมูลพี่น้องเอ้ย คือนานี่ยังเฮ็ดน้ำกันอยู่เนาะยังบ่ได้ปั่นพูด
บ่
ยังบ่ได้ปั่นพูด
หน้านี่ยังเห็นกันหมด มันได้ปัน
ยังบ่ได้ปั่นพูดปั่นไม้พี่น้องเอ้ย
แม่น
นาชุมเจ้านี่ฮอดใช้กันแท้นี่นะ
พูนฮอดเทิงพู้โค้ง
เนาะแต่ว่า ได้เปรียบยาวพี่น้องแต่ว่าล่วงกว้างนี่บ่กว้างเนาะ
บ่
บ่กว้าง
มันหอม
คือเบิ่งในอันมุมกล้องนี่อาจสิกว้างแน่พี่น้องนี่เนาะถ้าว่าอยู่ในมุมใกล้เด้อเนาะพี่น้อง นี่อันนี้คือมุมใกล้นี่ก็อยู่นี้พี่น้อง
ดู
เนาะแล้วก็ หันมาทางนี้ก็เคยวัดแทกอยู่บ่นี่ความกว้างจักเมตรนี่
มี22
22บ่
แม่
โอ้20กว่าเมตรพี่น้อง20กว่าเมตร บัดนี้ถ้าว่าปั่นลูก7คน
แม่น
อ๋อ พูดพ่
ได้บ่คุณละให้
อกับแม่ได้เนาะ
แม่น
บัดคือดินเฮือนเจ้านี่กว้างเติบบ่
บ่กว้างปานใด
โอ้ปุกเฮือนประมาณ
ได้ดอกหลังหนึงนี่แหละ
ถ้าว่าหลังใหญ่นี่กันเนาะ
เอาน้ำเฮ็ดบ่ลูก
อาบน้ำมันจะเกลี้ยงแน่
อาบแล้วเลย
แต่อย่าเล่นมันทางนี้เด้อ
นั่งนี่
ถือเงินถ่าเฮาแน่เพิ่นว่า นี่แหละจังว่า
ไปคิดอันล่างนะลูกนะ
FC เพิ่นว่า บอกเพิ่นเด้อเนาะถ้าว่าขดองลูกสาวก็จะว่าแพงหลายได้ว่าซั่น ก็เบิ่งอยู่บ่จะคลิปลูกสาว คือว่าขดอง50ล้านแม่นอีหลีจะบ่ ฮะ
ก็บ่ได้เบิ่งแม่บ่ได้เบิ่ง
น่าแต่ถ้าว่าเอาอีหลีก็บ่ฮอดพุ่นดอกเนาะ
บ่ได้เบิ่ง
ขอเพียงแต่ว่ามีอันผู้มาเบิ่งมาแยงก็พอแล้วเนาะ
แม่
บัดคือขดองสาวลี่เพิ่นได้เท่าใดฉันลืมถามแล้วนะ
จัก30บ่
30บ่
30 ล้าน
เอางัวมีบ่ งัวจักโตก็
โซ
งัว2หมูเด้
หมูตัวหนึ่ง
คำเด้
บาทหนึ่ง
อ๋อ คือในนามเมื่อเฮือนผัวเนาะ เงิน30ล้านแต่ว่าบัตรให้แท้ๆนี่บ่ฮอดแม่นบ่
บ่
เพิ่นให้จักล้านจะให้ก่อน
ให้7 ล้าน
7ล้าน เว้า30ได้แต่7ล้านพี่น้อง คือ พังเบิ่งนี่คือหลายเนาะเว้ากันนี่แพง30ได้แต่7พี่น้อง7ล้านกีบ ถ้าเป็นเงินบาทนี่ก็หมื่นกว่าบาท เป็นเงินบาทเนาะเพราะว่าเงินบาทช่วงนี้นี่10,000นี่6,600,000เนาะ เกือบ60,000บ่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นว่า7ล้านนี่ก็สิประมาณหมื่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย บัดงัวได้เบิด2ตัวบ่
ปะตัวหนึงบาทนี่ตัวหนึง
ปะตัวหนึง แสดงว่างัวนี่เสียเพิ่นตัวหนึง คำเด้จ้ะเบิดบาทหนึงบ่
หมด
เบิดเลย
แม่
โอ้แต่ว่าคำข้าวตะกี้นี่บาทหนึ่งนี่จักล้านก็ตอนนะจืออยู่บ่
บ่จื้อแหละ
บ่จือแต่ว่า
บ่จื้อบ่ฮู้
แต่สิบ่แพงคำนี้เนาะเพราะว่าจุมเพิ่น มีครอบครัวนี่จักปีแล้วจืออยู่บ่สาวลีเพิ่นน่ะ
2 ปี 3 ปีนี่แหละ
อ๋อ2 ปี 3 ปีขึ้นลางพี่น้องเอ้ยตั้งแต่รีดเงิน1,000 300,000หรือว่า 250,000เนาะ
แต่พูดแล้ว
กะยังบ่กะเรทโอ้จะคือเรทเงินคุมื้อนี้โหดได้แพง ยังเหลืออยู่3สาวว่าบัดนี้ยังบ่ได้
นี่
ยังเหลืออยู่3สาว เอาจากผู้ใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิสละโสดก่อน มีผู้บ่าวมาล้มหรือบ่ใช่เดียวนี้
8 9
<laughs> ก็คอยเบิ่งกะคักเนาะ สบายดีจับจีว้ายนางจะจะไปเฮ็ด
เก็บมือได้เก็บไอ้ตา
น้องหน่อยถือไม่เสะเด้
ไม่ได้เลย
มาเบิ่งบัดนี้จังว่าโอ้ FC เพิ่นว่ามันแม่นบ่เนาะนอนห่างเพื่อง10 ปีเพิ่นน่ะ บ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะคือนอนก็หาแล้วนอนปีนี้แหละหรือว่านอนอันนี้ทุกๆปีบ่
แม่น
แบบแล้วให้แล้วนะแล้วนอนอันนี้กูปี
แม่น
แบบว่า ยามฝนแล้วมันอยู่บ่ได้พี่น้องอยู่แบบซี่เนาะ
อืม
<laughs> ไปสิไปนอนยามฝนมันสิไปอยู่ไสว่าเนาะขี้ตมเอียดเลดเบิดละ นอนชมวิวยามนี่แหละอย่างน้อยเขาดาวนี่เขาก็บรรยากาศเลยนี่
อืม
<laughs> จื้อได้อยู่บ่วันเดือนปีเกิดเจ้าของ
บ่จื้อ
บ่จื้อเจ้าจื้ออยู่บ่ผู้เป็นแม่เอ้า
บ่จื้อ
สมุ
ลืมเลย
นุครัวตัวเลขนี่ก็มีเบิดบ่
นี่
มีอยู่โอ้พอบางคนนี่บ่จื้อแล้วก็บ่มีสมุนุครัวก็มันนี่นะ มีอยู่เนาะ
มีสำนึกกลัวมี
บัดอายุเจ้าของได้จื้อบ่
อยู่กับติงนี้
โดย
โอ้50
50
50 34เลย
โอ้สิรุ่นเท่าพ่อพุ่นเนาะโอ้50กว่าปี โตเนาะแต่ว่าลูกสาวก็สิช้ำแม่เบิดแหละพี่น้อง
จำบ่เลย
อันนี้เว้าก็โตได้เนาะบ่แม่นอายุได้แล้วก็บ่แม่นหน้าตาก็โต
ก็เฒ่าไปนำแน่มาเนาะ
ช้ำแม่เบิดแหละ แม่นับมือสิ
เฒ่าแก่แล้ว
เหี่ยวลงแล้วเนาะ
เยอะ
ช่วงนั้นน่ะเป็นจังไดแบบว่ากินยาคุมบ่ได้บ่ช่วงนั้น
บ่มีบ่อยากกินบ่ได้
เพราะว่ากินแล้วแพ้แม่นบ่บางคน
เออ
หรือว่าตั้งใจอยากมีลูกหลาย
บ่กินบ่ได้
โอ้แล้วบัดนี้สุดแล้วบัดนี้เนาะ
สุดแล้ว
สุดลูกแล้วบัดนี้
สุดแล้วลูกใหญ่มาแล้ว
คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
สู้ๆไป มีแต่ว่า ใหญ่มาแล้วก็แล้วแต่ ไผมันว่าสิมีหัวคิดปัญญาสิไปทางใดหาทางใดเนาะ
แม่น
บางคนก็บ่แน่บ่นอนได้ผัวหังผัวมีผัวร่ำผัวรวยก็มีได้เนาะ เรือไปทุ่มไปไทยพุ่นโอ้ยชีวิตเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้งานดีอีหยังก็
แม่น
รุ่งก็มีได้ แต่ว่า
แม่น
ยัง ยังบ่ได้สร้างครอบสร้างครัวเลยนี่แม่นสามคน
สามคน
สาวลีเพิ่นนี่มีแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่า วิทย์ไปอีกผู้หนึงแต่ว่าก็ยังจักจังใดแหละเนาะผัวก็ยังบ่ทันมานั่นก็ได้
แม่นยัง
สู้ๆไป มักพริกเด้ชุมเจ้าปลูกอยู่บ่พริกมักเพชร
ปลูกอยู่
ปลูกอยู่บ่
แม่น
ปลูกไปนํ เพราะว่า จังใดทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม
ถ้าว่าตัวใดเฮาพอปลูกได้พอนี่ได้เฮาก็ปลูกไปนํ
ปลูกปีกายนี่ก็ปลูก
แม่นแม่นปลูกไปนํ ปัญญามเฮาจังใด ขัดสนอีหยังก็เก็บตัวนี้ไปแลกเนาะคำว่าแลกซะนำบ้านเฮา
แม่น แม่น
เฮามีอันนี้เฮาเอานี่ไปแลกสินะ
แม่น
ก็พอหนวดปีกกัน
แม่น
จังซั่นโอ้ยเนาะกระเต็กละ คือปลานี่ปล่อยจักถงจะปีนี้พอได้ขายอยู่บ่
บ่ได้ขายพอแต่ได้กิน แปดถุง
8 ถง
คือต้านั่นลูก
ไหนบัดนี้กินกับหยังบัดนี้
มาเยอะโอ้ย
เอากิน
กินไป
บ่จะเพิ่นอยากเข้าให้เพิ่นกินอยู่กินกับหยัง
เบิ่งใน ถือ ไปกินเด้อลูก
โอ้
อีพุ่น
โธ่อยากนำเด้บาดนี้เนาะ
มันเห็นแล้ว ไปกินพุ่นไว้เอาถือไอ้ต้านะไว้
กินสิ้นแบะบาดนี้ <laughs> เอิ้นแน่เอิ้นแน่
ไปเอากินถือไว้ ถือห้องไอ้ต้า
มาเด้อกินข้าวเด้อว่าซั่น
ไอ้ต้ามันเป็นเห็นนะ
เอ
ถือไปเอาลูกมา
ชวนป้าลุงเพิ่นพร้อมไว้
ถือพ่อปลาลุงไว้
กินข้าวเด้อป้าลุงเด้อว่าซั่น
ไป
ขอเริ่มปลาลุงเด้อ
นี่ถือไอ้ต้านะอุ้ย
ขอปลาลุงเด้อ
<laughs> เอา เดี๋ยวสิ เฮียน สองคนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเป็นนางเอกน้อยพระเอกน้อยบาดนี้ ก็คือว่าเลยเนาะเพิ่นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยมัน นี่มันแม่เนาะ
อย่าเพิ่นดอกเด็กน้อยนะคะแนนผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้ใหญ่นี่แหละเนาะ ก็ บ่เคยไปลิ้นแบบทางอื่นทางไกลเนาะแล้วก็
บ่ได้เคยไปใส่มีแต่อยู่แต่เฮือนมีแต่บ่ได้ผ่านไปใส่เทื่อ
บ่เคยชุมชิมกับผู้คนหลายคนแล้วก็พอจะเป็นบุยบุยบิ้วอยู่เนาะ
บ่ บ่
หรือว่า ในกล้องแบบนึงหลังกล้องแบบนึงบ่จัก <laughs> แต่บ่ให้ตัวก็ได้เนาะ3-4 คนไอ้น้องเพิ่นนี่ตั้งบ่ปะกันเลย
ว่า
ตั้งแบบอยาก อายเดี๋ยวก็เรื่องเองแหละแต่ขนาดผู้ซื้อผู้นี่ก็มีคนมาถ่ายลายรถ บ่ให้ถ่ายเลยแม่นบ่
อายแล้ว
ได้รู้สักเดียว
<laughs> เพิ่นได้โทรศัพท์แล้วก็อายเลย ธรรมดาแล้วเนาะ หรือว่าเพิ่นมีอันผู้บ่าวไทยยังน้ำหมู่หรือบ่ซั่น
ผู้อยาก
<laughs> แต่ก็คือกระดุมกระดองนี่ก็คือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กว่า
มันก็ แพงขึ้นไปตามยุคตามสมัยมันพี่น้องเอ้ยแต่ก็
ผู้อยากเบิ่งโทรศัพท์
สำหรับผู้ชายนี่ห้วย10 ล้าน20 ล้านนี่ก็แพงแล้วผู้เสียเงิน
คือมันเป็น
ผู้เป็นผู้หญิงนี่ก็
ทำมาเห็น
จังใดอยากได้หลายคือว่าเนาะพี่น้องนี่ก็บ่ติบ่ว่าแล้วแต่
ไม่หยุดนะ
ความสมัครใจเพึงพอใจไผมันเนาะพี่น้อง คือถ้าเฮาเอาแพงก็เบิดไผเบิดเฮาเองเฮาเอาน้อยก็ จังใดเอาเงินส่วนที่เหลือไปเฮ็ดแนวอื่นเพราะว่า
เพิ่นไปตู้นั่นเด้อ
จังใดก็คือสิได้ขอตัวกลับเลยเด้อบัดนี้เด้อเนาะว่าอะไรก็มีโทรศัพท์ใช้แล้วบ่เจ้า
บ่
ยังบ่มีอยู่
แม่น
โอ้ เอาเงินให้ก็ช่องสิเหลือได้ไปซื้อแนวกินแนวอื่นอยู่ซะเนาะ มีของที่ว่าแบบ มักเป็นพิเศษอยู่บ่ แนวกินเอ้า
เขารักพึ่งทะเล
มักหยัง ฮะหรือว่าอันใดแบบคือหยังแบบ
กินหมูกระทะว่า
บ่เคยกินผู้จะผู้น้อยบ่เป็นผู้น้อยเนาะ
ว่าเป็น
น้าสาวเด้บัดนี้
สาวว่าเขาเป็น
ภาษาไทยมากกว่าเป็น
ภาษาไทยอันใด
บอกเป็น
<laughs> เฮ้ยเนาะ หางุมเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยโอ้ ก็คือ บุญที่ชองคือนี่ได้ไปน้ำหมู่อยู่บ่นี่
บ่ได้ไป
โอ้เจ้าบ่ได้ไป
เขาไปยุ่งในตู้
นอนเผาให้เผาหน้าพี่น้องเอ้ย
ไป
เนาะพี่น้อง พอได้ เข้าบ้านพอได้ชื่อนะกินเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้ใช้น้ำหมู่พี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้
ขอบใจเด้อ
โดยอ้ายเอาให้เนาะพี่น้อง สู้ๆจังใดก็ คือว่าแหละ ดุมันเด้อช่วยกันเฮ็ดกันทำเฮ็ดอีหยังก็ได้กลมันกันกลช่วยกันเฮ็ดสวนผักสวนหญ้าก็เฮ็ดช่วยกันมันจังแล้วไว
แม่
เป็นกำลังใจให้ เอาเนาะสบายดี
สบายดี
โดยเนาะพี่น้องเนาะไปแต่พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ไม่เด้อบัดนี้ <laughs> สองคนเพิ่นก็กินข้าว
กินข้าว
กินแซ่บกินนัวขนาดเนาะพี่น้อง อยากน้ำเด้นี่เนาะ สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
สบายดีนะแม่ลูก
เห็นกระดูกบอกไงพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามาครบแบ่เพิ่น ก็จังใดก็ คือเว้าเนี่ยเนาะเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC จงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย